สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฟลุค เกริกพลทำอาชีพที่คนไม่รู้ทำเงินหลักล้านได้ตั้งแต่เด็กฟลุค เกริกพล มัสยวานิชดารานักแสดงที่หลายคนกำลังให้ความสนใจเส้นทางจากดารามาสู่นักลงทุนนั้นมาสู่จุดนี้ได้อย่างไรและเริ่มเรียนรู้การลงทุนตั้งแต่เมื่อไรโดยเจ้าตัวเล่าว่าเริ่มต้นด้านการลงทุนมาตั้งแต่อายุ 19 ปีโดยมีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงทำให้มีรายได้จากการแสดงก้อนโตตั้งแต่วัยรุ่นโดยช่วงแรกๆคุณพ่อเข้ามาช่วยบริหารจัดการเรื่องเงินเมื่อโตขึ้นก็เริ่มเรียนรู้การบริหารความเสี่ยงจากการลงทุนปัจจุบันเจ้าตัวมีกิจการหลากหลายไม่มีเวลาเข้ามาบริหารความเสี่ยงด้วยตัวเองทำให้ต้องมองหามืออาชีพเข้ามาดูแลด้านการเงินและการลงทุนเพื่อวางแผนปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนให้ทันสถานการณ์ซึ่งธนาคารถือเป็นผู้ช่วยที่ฟลุกมองว่ามีความเป็นมืออาชีพและจากจุดเริ่มต้นที่คุณพ่อวางแผนการลงทุนให้จนวันนี้มาถึงรุ่นลูกก็ได้มีการส่งไม้ต่อเช่นกันโดยฟลุกได้เปิดพอร์ตเก็บเงินให้ลูกชายพร้อมแนะนำเรื่องการลงทุนให้ได้เรียนรู้ในการเลือกและรู้จักความเสี่ยงในการลงทุนแต่ละทรัพย์สินเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะให้ลูกเรียนรู้แต่เราต้องเรียนรู้ด้วยบางอย่างลูกมีศักยภาพด้านเทคโนโลยีสูงกว่าด้วยซ้ำต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอซึ่งต้องยอมจ่ายกับการเรียนรู้แม้ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่และฟลุกเองมีหลากหลายกิจการเช่นเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าต่างประเทศราคาแพงของโลกทุกชนิดเช่นรถยนต์นาฬิกาเฟอร์นิเจอร์เป็นต้นอีกทั้งยังมีร่วมหุ้นกับคนอื่นๆอีกมากมายในประเทศและต่างประเทศฟลุกยังเป็นเจ้าของรายการทีวีทำสกู๊ปท่องเที่ยวออกอากาศช่วงวันหยุดราชการต่างๆโดยมีสปอนเซอร์ให้การสนับสนุนมากมายและงานอีกหลายๆด้านและเจ้าตัวกำลังมีละครใหม่รับบทแทนอ๋อมอรรคพันธ์และกำลังรีโนเวททุบทั้งบ้านทำใหม่เพื่อครอบครัวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ